ช่วงแอบแทงข้างหลัง
อ่ะคุยกันต่อสิ
เออเดี๋ยวคุย
อ่ะคุยก่อน
ว่าไงนะ
ยัง
นี่ขอถามคำถามหนึ่งอันนี้ความถามคาใจไม่ต้องมีสคริปต์เขาบอกจนถึงทุกวันนี้ นี่ก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนนามสกุลมาใช้นามสกุลสามี
เออนี่ใช่
ทุกวันนี้
เพราะอะไร
เพราะอะไร
นุ้ยรู้สึกว่าตั้งแต่แรกที่คุยกันก็คือว่าอ่านุ้ยทำธุรกิจ อยากจะทำธุรกิจของตัวเองปอนก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องถ้าเราไม่จดทะเบียนสมรสกันก็ต่างคนก็ต่างทำ
เหมือนคุณโอ๋ตอนแรก
ไป
คุณโอ๋ก็ยังไม่ยอมจดทะเบียนตอนแรกนะตอนนี้จดยัง
จดแล้ว
จดสี่ห้าสิบห้าสิบแซ่บ
พี่หนุ่มพูดทุกวันจนฉันแบบว่า
ใช่
พูดจนแบบว่าเออ
มัน จริง
มันเป็นความคิดตอนแรกโอ๋คิดแบบนุ้ยแล้วโอ๋รู้สึกว่าอุ้ยมันต้องไปเปลี่ยนเอกสารอะไรลำบากจังเลย
อย่างนี้
ไม่แล้วนุ้ยอย่างเงี้ยพี่อย่างพี่บอกอย่างที่ผมบอกคุณอย่างงี้บอกคุณนุ้ยจดเธอคุณก็ยังไม่จดอีกทำไมอ่ะ
ก็คิดอยู่วันนั้นก็คุยกับปอนว่าเอ๊ะหรือยังไงดีเพราะว่าพี่หนุ่มพูดทุกวันเลยนุ้ยไม่จดโง่นะโง่นะเนี่ยพูดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ลึกๆปอนไม่อยากให้จด
เออหรือลึกๆปอนไม่อยากจด
ปอนอยากให้จดใช่ไหมปอนอยากไหม
จริงๆก็ทำธุรกิจด้วยกันทั้งคู่ก็เลย มองว่า
มันเกี่ยวตรงไหนไม่เข้าใจ
คือสมมติว่าเวลา
เกี่ยวเยอะอุบัติเหตุอะไรขึ้นมามันนั่น
ไม่ต้องมาดึงกันไง
ไม่ใช่คือผมรู้สึกว่าผู้หญิงควรจะต้องจดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นมันเป็นความมั่นคงในชีวิตของผู้หญิงในการจดทะเบียนเนี่ยสรุปก็คือยังไม่จดตอนนี้ถูกไหมฮะยังไม่ที่ผ่านมาก็ยังไม่จดทะเบียน
ก็ยังไม่ได้จดค่ะยังไม่ได้จดก็กำลังคุยกับปอนอยู่ว่าเออจะยังไงดีนะ
คุณปอนว่าไงอ่ะ
อ่าก็
ก็จะจดนะล่ะโอ๊ยพูดวนอยู่อ่างนั่นแหละมันเรื่องใหม่ๆไป เอาปอนเขาก็อยากให้จดนะล่ะ เอาปอนอยู่ดีก็จดอะไรอ่ะไปไหนอ่ะ ไปเอาไปจดทะเบียนมาจด
ได้ไหม อะไรอ่ะอ่านี่นี่นี่
อะไรนะ
ปอนประเด็นคือจดไม่จดไม่ใช่
หยุดเงียบ
ก็จะขออยู่นี่
ไป เออ ไปมาสักพักแล้วแล้วนุ้ยก็เราก็คุยกันแล้วว่าเออเนี่ยนุ้ย อยากจดทะเบียน เนี่ยเราก็ มันก็เลย เตรียมการมา
เห็นไหม
จดทะเบียนกันนะ
นี่ก็พูดอยู่นะ
เหรอ
รู้มาก่อนไหม
ไม่รู้
เห็นไหม
ไม่รู้ใช่ไหมนี่คือครั้งแรกที่เซอร์ไพรส์สำเร็จอ้าวเชิญอ้าวมาเชิญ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  มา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 นี่มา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 
จดทะเบียนสิ
มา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 จดเลยจดเลย จดเลยจดเลย เอากล้องลงไปเลยเอากล้องลงไป เอามามามาไปไปไป
ให้เอ็กซ์แต่งชุดข้าราชการไว้แล้ว
มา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  เอาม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 า สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับอ่าเชิญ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  อ่าแล้วมีหลักสีพยานอีกคนหนึ่งมานี่มาคุณแพร
นี่
พยานพยานพยานรัก
อ๋อนี่พยานนะ
คนนี้แหละเป็นต้นเหตุ
เชิญไปเชิญไปเป็นพยานเลยค่ะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้ค่ะ
นายนายทะเบียนจะถามอะไรเชิญเลยครับ
ครับตอนนี้คุณ นุ้ยสุจิรานะครับทีนี้คุณปอนเนี่ยไปเชิญนายทะเบียนมาจดทะเบียนนอกสถานที่นะครับทีนี้การจดทะเบียนสมรสเนี่ยต้องยินยอมทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับทีนี้คุณปอนคงไม่ต้องถามแล้วเพราะว่าไปเชิญมาก็คงจะเต็มใจที่จะมาจดที่ถามฝ่ายหญิงคุณว่ายินยอมจะจดทะเบียนสมรสไหมครับวันนี้
ยอมค่ะ
สวนตัวเลยค่ะลูก
อย่างง่ายๆใช่ไหม
โอเคอ่ะเชิญ
ยินยอมก็ต้องดำเนินการนะครับ
อันนี้คือเอกสารอะไรครับ
ครับผมนี่เป็นเป็นคำร้องนะครับ
ครับ
ที่ไปยื่นวันนั้นเป็นเป็นเป็นแค่เชิญนายทะเบียนมา
นี่แอบไปเหรอเนี่ยไปตอนไหน
แต่เป็นทางการก็คือเป็นคำร้องทั้งทั้งของฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะครับต้องลงนาม
สีหน้าตื่นเต้นไหมอ่ะ
สีน้องตื่นเต้นไง ทำไมพูดเรียกตัวเองวะ
ให้เขาจับพิธีการให้เรียบร้อย
นายทะเบียนมีจดนอกสถานที่แล้วมีอีกอย่างนอกสถานที่ไหมคะ นายทะเบียนขำค่ะ
บอกเธอถ้าคุณโน้ตจะได้เดี๋ยวผมไปอะ
พยาน
พี่หนุ่มกับเออเฮ้ยเหรอไม่โหเหรอไม่ตายแล้วฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยฉันตื่นเต้นอะถูกต้อง
ชื่อกรรชัยอ่ะชื่อกรรชัยก็ไม่ได้
กระจายไม่ได้โอ้กระจายนี่หลายคดีเลยอะ
แบ็คลิสเหรอ
แบ็คลิส
แบ็คลิสอีกแล้วไง
นายทะเบียนรำคาญญาติไหมคะ
โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ โอ้ยรู้อย่างนั้นตอนฉันจดทะเบียนอ่ะฉันให้เธอไปดีกว่านะ
ไม่รู้มันเริ่มจากตรงไหน และไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไร แต่สิ่งที่รู้ คือวันนี้หมดทั้งหัวใจ ฉันมีเพียงแต่เธอ ไม่รู้มันเริ่มจากตรงไหน และไม่รู้ว่าจะจบลงเช่นไร
ถามทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวก่อน รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
ก็ตื่นเต้นมากครับกับการที่ไปเตรียมตัวมาก็เมื่อวันศุกร์ที่แล้วทางทีมงานก็มารับไปเตรียมตัวกับทางเขต
หรอ
นี่เห็นไหมเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่ทำสำเร็จนะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่ทำสำเร็จเราก็แบบคือไม่น่าเชื่อว่า ปอนจะทำสำเร็จก็ขอบคุณนะ
ความคิดของแพร
ดีมากเพื่อน คือบอกแล้วเวลาต่อไปเวลาปอนจะเซอร์ไพรส์อะไรต้องถามแพร
โชคดีมากบังเอิญนุ้ยอ่ะเพิ่งคุยไงแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ นุ้ยบอกว่าตอนนั้นตอนนั้นตอนงานแต่งเราไม่ค่อยได้ไปยุ่งในพิธีใช่ป่ะไม่รู้ว่าไม่จดทะเบียนกัน
พอแพรรู้แพรเขาก็เลยแบบว่า
พอพี่เขาถามว่าแบบจะเซอร์ไพรส์อะไรดีก็เลยแบบว่าอุ๊ยจดทะเบียนละกัน
ก็พี่หนุ่มจุดประกายนุ้ยตลอดเลยนุ้ยมาคุยกับ
ใช่
พี่หนุ่ม
ใช่จริงๆนะ
ก็เลยเขาถามว่าเอาใครเป็นพยานดีก็เลยบอกงั้นเอาพี่หนุ่มแล้วกัน
นี่ไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเป็นคนดีเห็นไหมล่ะ
น้องปอน
เห็นไหมล่ะ
เราตั้งแต่ต้น
งั้นไง
แล้วอย่างน้อยได้เป็นพยานรักดีใจมากเลยอะ
ถูกต้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวขอบคุณนายทะเบียนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่หนุ่มค่ะ
วันนี้เรามีของมอบให้เป็นของขวัญที่เขาจดทะเบียนกัน
โอ้โห
อยากได้วันนี้จักรยาน
ใช่เยอะ
ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่ะนี่ครับจักรยาน แอล เอ ครับ
เย้
แล้วก็ชุดเครื่องนอนโตโต้
ไม่แพ้อ่านนะ
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้เอออ่ะแพ้พูดถึงคู่นี้หน่อยฮะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
พูดสิฉันโชคดีหรือปอนโชคดี
พูดสิแพ้พูดเร็ว
ต้องเป็นต้องเป็นนุ้ยโชคดีแต่น้องปอนโชคร้ายละ ไม่แต่แต่น้องปอนเป็นผู้ชายที่ดีมากค่ะ ดีแบบเหมือนแบบตกใจอ่ะเป็นแบบเป็นแบบ friendly อ่ะทุกคนดีตั้งแต่ตั้งแต่รู้จักน้องปอนมาแบบน้องปอน take care แบบดีมากไม่ว่าจะเป็นแบบกับเพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชายแล้วไม่เคยเห็นน้องปอนมีแฟนเลยน้องปอนอ่ะเป็นคนที่ take care ดีมาก
อวยพรอวยพร
ก็เอาเป็นว่าถ้านุ้ยถูกนุ้ยผิดเนี่ยนุ้ยถูก
ใช่
แต่แล้วก็ถ้าน้องปอนถูกน้องปอนผิดน้องปอนผิดโอเค
เย้ ขอบคุณนายทะเบียนค่ะ
ขอบคุณน้องแพรขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับอ้าวโอเค วันนี้ขอบคุณสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ววันนี้นะฮะขอบคุณครับ
ฉันดีใจที่เราจะเจอ
นางมด ทำไมอ่ะแล้วไปสนิทกับพี่มดตอนไหน
โอ้สนิทกัน
ฉันไม่เคยสนิทกับมดฉันไม่เคยพูด
สนิทกับมด
ฉันสนิทกับแกคนเดียวกับแก เพื่อนเพื่อนผู้จัดฉันสนิท โอ้เคยเคยทำงานด้วยสนิทพี่กรรชัยก็เคย
ทำงานด้วยสนิท
กับปอนก็สนิทเพราะปอนเป็นผัวน้อง
โอเคแต่พี่มด
ฉันไม่สนิทกับมดอยู่แล้ว
ตีท้ายครัว